หาเครื่องมือมาแล้วนะครับ นานๆจะได้ใช้สักครั้งหนึ่ง มาทดลองกัน ว่าจะสามารถถอดออกได้ไหม ครับ หลังจากที่เรา ใช้ความพยายามอยู่ 30 นาทีนะครับ ในที่สุดก็ถอดออกมาได้นะครับ ซึ่งถอดยากมากนะครับ ข้างในก็ใสสะอาดนะครับ เนี่ย นะ เห็นไหมครับ ใสสะอาด แต่ ตรงนี้ครับ จุดนี้นะครับ ขึ้นเกลือเห็นไหมฮะ เป็นออกไซด์นะครับ แค่ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ สวิตช์นั้นเปิดแล้วไม่มีไฟผ่านนะครับ แค่ตรงนี้เองนะครับ ก็ ไม่ทำอะไรมากนะครับ เอากระดาษทรายมาขัดขัดขัดก็ใช้ได้แล้วนะครับ <laughs> ถ้าไม่ถอด ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ บางทีขี่ไปรถก็ดับนะครับ ดับกลางทางนะครับ ถ้าเกิดว่า เรากำลังแซงรถ ใหญ่อยู่เนี่ย แล้วมันดับเนี่ย โอ้โห บรรลัยเกิดเลยนะครับ ก็แค่ ขัดเฉยๆนะครับ ทำความสะอาดหน้าทองแดง ให้สะอาด ดูเหมือนว่าหน้าสัมผัสตรงนี้จะต่ำนะครับ พอผมขัดแล้วเนี่ย มันเป็นหลุมนะครับ หน้าสัมผัสมันต่ำ เพราะฉะนั้น น่าจะต้องทำการ บัดกรีตัวนี้ขึ้นมาให้สูงนะครับ แล้วก็ ใช้กระดาษทรายนั้นขัดลงไปให้มันเรียบนะฮะ เนี่ย ลักษณะนี้คือหน้าสัมผัสมันต่ำเกินไปนะครับ ร้อนแล้วนะครับ เท่านี้นะครับ สองตัวเลย เป็นจุดแล้วครับเดี๋ยวคราวนี้เราต้องใช้กระดาษทรายนั้นขัดนะครับให้ เป็นระนาบเดียวกันนะฮะ มันสูงเยอะเลยคราวนี้นะครับ เดี๋ยวขอใช้หินเจียก่อนดีกว่า เบาๆนะครับ อ้าว <laughs> ผมจุดตัวผิดนะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ได้เอามา อันนี้เลย ถูเลย โอเคนะครับ ก็ดูดีแล้วนะครับ เท่านี้นะฮะถูเยอะก็ไม่ได้นะครับ ดู ไม่ได้หรือยัง โอเคครับลื่นแล้วใช้ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ประกอบกลับคืนนะฮะ ใส่จระบีสักหน่อยดีกว่าข้างในนะฮะ ก็ได้ครับ ฝั่งไหนแล้วเนี่ย ลองเสียบดูครับ ทดลองเปิดครับ ดูจะได้0โอห์มหรือเปล่า0โอห์มนะครับแสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ ไม่มีค่าต้านทานภายในสายหรือในตัวสวิตช์นะครับ ต้องได้0โอห์ม แสดงว่าสวิตช์นั้นใช้งานได้ปกติ0โอห์มนะครับไม่มีค่าต้านทานใดๆ จะเปิดอีก10รอบก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับในการซ่อมบำรุงสวิตช์กุญแจนะครับ
ไปแล้ว หายไปเนี่ย
ก็สำเร็จแล้วนะครับประกอบแล้วเรียบร้อยนะ
เออมันฝนมันจะถูกเข้าถูกออกเนี่ย
ลองเปิดดู เรียบร้อยนะครับใช้ได้นะครับจะเปิดอีกกี่ครั้งก็ได้นะครับนะ ติดหมดแล้วนะครับไม่มีปัญหาใดๆ สตาร์ทดู โอเคครับ รีบแล้ว ครับก็เป็นอันสำเร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ซ่อมบำรุงนี่ฮะ GPX Demon 150 นะครับรุ่นนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ ก็ มีฟิวส์ขาดแล้วก็สวิตช์กุญแจไม่ดีนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีรถรุ่นนี้นะครับแล้วเกิดปัญหาแบบนี้นะครับก็ลอง ค้นหา แบบผมดูก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะฮะในเบื้องต้นนะครับถ้าหากว่า รถของเพื่อนๆนั้นอยู่ห่างไกลตัวเมืองนะครับหรือร้านซ่อมบำรุงนะฮะซึ่งก็สามารถดูได้ด้วยตนเองนะครับในเบื้องต้นก่อนนะก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมวิดีโอของผมจนจบนะครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอจากกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ